ลื่นๆมันๆแปะ
ใช่เหรอชอบหรือเปล่าหัวร้อนๆอ่ะ
จะตบมานอนนะพี่
พี่เขาไปไหนแล้ว
อุ๊ย เด็กมึงอะ ในทีอะ
อะไร
ไปเลยที่รักจะดีกว่า
นั่นแหละภาษาอังกฤษ เปอร์
อะไรคะ
นอนครับ
พี่ไปบวชมาเหรอ
ไม่ได้บวชแค่ร้อนเฉย
สักอย่างแหละประมาณนั้น
ร้อนก็เลยไถเหรอ
ๆใช่
ค่ะ เรียบร้อยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
คุณเนียเจอกันนะครับบ้าน
ครับเจอกันครับ <laughs> มันดี
พี่หนูใส่บินพี่ไปหรือยังนะ
ยังเลยครับใส่ไปดิ
ไม่เหรอพี่ลองเช็คดีๆนะเดี๋ยวลืม
200เหรอ
จริง
200ใส่มาแล้วครับ
จริง ก็คือร้อนต้องโกนหัวเลยเหรอ
ใช่เท่ไหมลองรูปดูไหมล่ะ
จะเลื่อนๆหรือเปล่า
<laughs> ลองดูไหมล่ะ
ถ้ามันลื่นแล้วมันแป๊ดทำไมอ่ะ
แป๊ดยังไงมันแป๊ดด้วย
มันลื่นเลยไงได้ดิ แบบลื่นๆมันแป๊ด
ใช่เหรอชอบหรือเปล่าหัวร้อนๆอ่ะ
จะตบมานอนนะพี่
<laughs> ตบเลยเหรอ
พี่ขำสะใจจัง
เล่นตบเลยเหรอเราไม่ธรรมดานะ ตัวนี้
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
จะตบหัวพี่แล้วนะตัวนี้ ฮะชอบชอบชอ
<laughs>
บชอบ
พี่มีรถแนะนำไหมหนูยังทำโครงการรถคันแรกไว้เสร็จเลยหนูมีตังค์อยู่ล้านเดียว
ล้านเดียวไม่พอเดี๋ยวต้องมีสัก4-5 ล้าน
4-5 ล้านเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวสิ
ใช่ ใช่
ใช่
ใช่
ผมนี่จะขึ้นเลยเหรอวันนี้
ไม่ขึ้นหรอสักพักหนึ่ง
แปดนะ
ใช่แปด ไม่ขำอะไรอ่ะ
ขำผม
พี่มันน่าตลกขนาดนั้นเหรอ
พี่ไง
เบื่อแล้วหน้าหล่อเบื่อแล้วทรงผมเท่
แบบเดินมาแล้วแบบ
ไม่อยากเหมือนคนอื่น
เอโย what's up my G อ่ะ
No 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 yo what's up my girl you know
วะ ไอเหรอ
yeah
I want to be your อยู่นะ
ไว้ ไปดีกว่า
ไอดีกว่า พี่มีถ่ายยังไงครับพี่
ลงเลยได้ไหมอ่ะมันเหลืออีก70 วิอ่ะแต่เลือดเต็ม100แล้วอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ใช่
ลดเวลาได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
อย่าง
แล้วเราชอบพี่ชายพี่ได้ไหมอ่ะ
พี่ขอ
ได้ครับชอบเลย
พี่คาดผมนั้นมารัดผมพี่หน่อยได้ไหม
พี่คาดผมมันเอง
เนี่ยในข้อมือเราอะ
ยางมัดผม
ผมมันจะยาวเกินดิพี่มัน
ใช่ใช่
มัดไหวเหรอ
ใช่ มัดแบบเส้นหนึ่งอะเส้นยาวๆของพี่ตรงนี้เห็นไหมกลางหัวพี่มันจะมีเส้นหนึ่งที่มันยาวๆเฟย เป็นไงพี่
แปลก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 เส้นยาวๆเฟย
ไม่เห็นผมไหมล่ะไอ้เหี้ย
ไม่เห็นนะสิ
เนี่ย
พี่เป็นปังปอนเหรอแต่แบบมีเส้นเดียวเหรอ
มึงตาบอด ไปปังปอนมีสามเส้นใช่เดี๋ยวพี่มีเส้นเดียว
เออปังปอมีสามเส้น
พี่คือปังเป่า
ปัง
ปังปอ อ่ะอ่ะ
ปังเลยเนาะ
อ่ะ
ปังปังเลยนะคะ
พูดชื่อไปเรื่อยหมด
อ๋อไปเรื่อยเนาะอ๋อไม่มีมูลเนาะ
โอเค เอ้ย
คุม
ว่า
ปัง
เซ็งเอ้ย
ไงนะ
เปา
คุมเซ็ง
อืม
ไม่ทำอะไรแบบ ไอ้นี่นิดหน่อย
ทำอะไรมาเนี่ย
ห้า
ไอ้เสาไฟมัน
สี่
นอน
ไม่หลบ
สาม
ไหมฮะ
สอง หนึ่ง
<laughs>
หาย
ใช่
น้าจะบังคับให้แบบเสาไฟหลบไม่
แล้วหมอหมอหมอ
ใช่
ได้นะเดี๋ยวผมสั่งเลื้อยมาละ
ตำรวจ มันเอิร์ธใหญ่เลยมันจับมอไซค์ได้มันเอิร์ธใหญ่เลยเนี่ยกูชนเองแท้
หนึ่งที
ครับ
ๆเออ
ไปฮะไปตำรวจฮะ
อาแยว
นับตั้งแต่นี้
เขาไปสภาแล้วนะเธอเดี๋ยวเขาไปประชุม
สู้ๆค่ะ
ครับ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
โห หนูต้องไหว้เจ้าที่ไหมนี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคืออะไรวะ
ได้เลย ได้เลยถวายน้ำแดงนะ
ติด
พี่พี่เป็นอะไรอ่ะ
มันติดอะดึงพี่หน่อยดิพี่ติด ดึงพี่หน่อย
จริงเหรอ
ใช่เฮ้ย ให้ดึงไม่ได้ให้กอด บ้า
ก็ดึงอยู่พยายามงัดอยู่
ดึงดีๆดี
ก็ดึงอยู่นี่ไงโอ้โหเดินเดินเชดโอ้โห
โอ้ย
ขอสักทีได้ไหมพี่หันหน้ามาได้ไหม
อะไรอะไรอะอะไรอะขอทีคืออะไรอะ
พี่ยืนอยู่อย่างนั้นนะ
ใจคอไม่ดีเลยพูดมาขอทงขอทีอะไรตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ่อ
พี่ยืนอยู่นิ่งๆก่อนได้ไหมหนูขอทีเดียวจริงๆพี่ยืนนิ่งๆเลยนะพี่ยืนนิ่งๆนะ
อ่ะ อะไรอะ
พี่เนี้ยกลับเร็วพี่เนี้ยกลับเร็วพี่เนี้ยกลับ
ยืนหันนะ
โอเคโอเค
เร็ว
โอเค
เร็ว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 
เอ้ย หลัก มาก มารประชนไอ้เหี้ย
สองรอบไปนะเมื่อวานก็รอบนึงแล้ววันนี้อีกรอบนึง
มารประชน รู้เยอะ ไอ้ฝูงรู้เยอะ